สามีหนูชาแนลมาแล้วจ้า
เอาเอายัง
ไปแล้ว
ตัวนี้นะครับเจ้าองุ่นนะครับ นกต่อนะครับ ตัวนี้นกต่อนะครับ ดูให้ดีนะครับ ตัวนี้เจ้าองุ่นนกต่อกับตัวผ้าขาวนกหัดต่อนะครับ คนราคากันนะครับ แต่จะจดให้เห็นนะครับ
ดูความตั้งตั้งรับ พองขน ขออภัยนะคะ แสงอาจจะไม่เสมอสักเท่าไหร่ เพราะว่าเราถ่ายตอนแดดร้อนๆค่ะ
โหหอบเลย ตามันร้อนนะ
ฟอร์มจะต่างกันนะคะ นกสองตัวนี้กรงสีแดงคือนกต่อนะคะ ที่พี่อ้วนถืออยู่คือนกต่อนะคะ แต่ผ้าขาวที่เราเปิดขายคือนกหัดต่อนะคะ
ปลาขาวพันห้านะครับ
ฟอร์ม
ไม่รวมส่ง
ผ้าขาวหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ นกขัดต่อนะคะ ราคาเบาๆ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยจ้า
องุ่นมันใส่เนี่ย